สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อกับสองน้องแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็มาขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องมาขึ้นเฮือนใหม่อยู่ในบ้านนี่พี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนใหม่เขาเอื้อย
เข็มสอง เข็มสองกับมีบ่วันที่
ขึ้นเฮือนใหม่ราคาเป็นล้านพี่น้องเอ้ยราคาเป็นล้านขึ้นเฮือนใหม่ราคาหลายละเนาะพี่น้องมาขึ้นเฮือนใหม่ส่วนนี้กำลังวุ่นวายกินทั้งค่ายเขากินทั้งค่ายหยังน้องเอิญเป็นคนเสิร์ฟ
อ่ะอ่ะอ่ะยับมาเรียน อีน้าใหญ่ท่านได้มาบ่ เอาว่า แล้วข้าวกินเมาก็อีน้าใหญ่มา
อ้าวมีเสือมีเสือหัวขาดนำบ่นี่นะคอขาดนำบ่อืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำกัน
มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
มีปลาเผามีลาบหมูมีลาบซอยป่าทอดป่าพี่น้องมีน้ำข้าวปุ้นมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยมีหลายอย่างทางพุ่นนะเฮือนครัว
แล้วภาษากับบ่แบ่งโตแบ่ง ภาษาโตทอดสิตานี่ก็ซ่อนซ้อนบ่เดียวนี้ลูก
น้องเอิญ น้องเอิญเป็นคนเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย
ตัวไหน
อันเด้ละโตนะอาหารมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ยคอเขาถ่ายคลิปเพราะว่าเขาเขาเจ้าเปิดเพลงแต่เช้าน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ้าวคุณฮอดหน้าใหญ่อยู่ว่าเลวเห็นเลวเห็นอันนี้วะหน้าใหญ่เป็นยัง
ผู้ลูกชายกะลูกชายก็บ่ได้ธรรมดา
ขาอื่นได้ยินค่ะว่ามีโม
ขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยขอสงสัยน้องเอิญไปปิดเพลงเพราะว่าคอเพิ่นถ่ายคลิปชั่วคราว
แม่น ยังขายอยู่บ่แหละ
แม่น้องฟ้าใสเป็นคนเสิร์ฟ
มื้อนี้นะพอเห็นเอาคุณกับอันเมียละพอดแอนจากกันเซิงจากกันนะพอย่าน
มีเสื้อคอขาดนำ
เมื่อวานนี้ พันวันว่าเขาว่าญาติไป
ทางผุ่นผัดปั้นขาวค่ายขาวมาใส่พี่น้องเอ้ยค่ายขาวมาใส่
น้องคุณบ่เอาแนวกินมาให้ต้อง
หลายผู้หลายคนพี่น้องกางเต็นท์อย่างหรูหรา
สวยคือกันนั่นแหละจะฮอด
ราคาหลายล้านขึ้นบ้านใหม่ อันนี้คือน้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้คือน้องอันย่าตอดพี่น้องเอ้ยน้องอันแม่น้องอันลุงขอด น้องแม่ลุงขอดหั้นนะ อย่างหรูหรากางเต็นท์ ขึ้นเฮือน ใหม่ ขึ้นเฮือนเจ้เพิ่น ขึ้นเฮือนเจ้ขึ้นเฮือนอันน่ะเพิ่นขึ้นเฮือนเจ้เฮือนเฮียเพิ่น ออกออกอันสลองออกพรรษาบ่ <laughs> พรรษาหลายเดือนแล้ว ทางพุ่นน่ะเต็นท์ทางพุ่นน่ะเป็นเฮือนครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คนบอกหลายผู้หลายคน อาจสิยังบ่ทันได้มาเบิดอยู่จักหรือว่าแนวใดเนาะ น้องอันนี้กับแฟนก็ลงมา วุ่นวายทางพุ่นน่ะวุ่นวายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บักหามกินหยังอันน่ะลูก บ่บักหามกินหยังนั่นน่ะ หามเอ้ยถูหญ้านะแม่ลูก เออนั่งผู้เดียว อย่างแซ่บอย่างนัวเลยแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บอยู่ว่าซะ บ่เห็นหน้าเห็นตาแต่หลายเดือนเลย
เหยื่อก็ยืนละอยู่ตรงยางก็มี ยืนว่ามันจะเป็นเหยื่อ
ป้า กำลังวุ่นวายอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เหยื่อข้าวปุ้น อืม กำลังวุ่นวาย ผู้เผาปลากะเพรา อ้าวทางนี้ปูสาดกินทางนี้ เพราะว่าโตบ่พอ
ถ่ายไว้มันจะบ่ฮอดนาทีเลย เฮ้ยบวมทางใดเฮ้ย
มีแต่แนวของแซ่บๆทั้งนั้นเลย
คำไปปลาคำไว้
เออบ่พามันก็นั่งกินอยู่หั่นแหละ มีแต่ของแซ่บๆนัวผู้เผากะเพราพี่น้องเอ้ยซอย ป้า ผู้เผากะเพรา <coughs> นึ่งข้าวนำก็มี มีแต่ของแซ่บๆนัวๆพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยนี่มันชุกบ่น่ะ
ขึ้นบ้านใหม่
มาจานมาไทยเนี่ยแม่มึงใส่มือมึงนะบ่
ของเจ้เพิ่นเนาะ
ถ้วยนะก็เอาโลด เรียกเขาทำน้อยๆนั่นน่ะนะกูก็ซ้ำเนาะ ถ้วยนะก็เอามาโลด กระโตกเป้าบ่มีบ่ได้
เพราะว่าเขาอยากเปิดเพลงพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนขอเขาถ่าย ชั่วคราว
เจ้าหลานบ่
อืม
มามาจับทุกอย่างให้กูหน่อย
น้องคนนี้เอ้า แก้วมา มันกินรถได้
อืม
ที่หันเนี่ยไม่เอารถ เพื่อนตั้ง
หามาพี่ลูก
ปลา
น้อยน้อยเอามาแม่นี่
กินเลยกินเลย
ตามมือให้น้อย
ก็บอกมานั่งกินน้ำไม่เท่า
จังว่า
ดูเรา
เดี๋ยวจะใส่คลิปอยู่ หัวได้ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> เขาขอเปิดเพลงนะพี่น้องเอ้ย
ถ่ายกับแม่พวงกระปีด
ถ่ายตลอด
มาจะได้มาเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดคน
น้องแทนก็มาพาน้องแทนมานำกัน มาหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย
ทำแม่กินได้แล้ว บ้า
มีเสือ มีเสือหัวขาด คอขาดลืม
ถูชาอนุญาถูญา บ่วงบ่
ว่าแม่น้องแทนบ่ได้ขึ้นไป เทิงเฮือน
หามเว้ยอย่าไปเฮ็ดแต่เขาได้เว้ย
อาจสิงามนั่นนะพี่น้องราคาหลายล้านอยู่เนาะ
ถูญาลูกถูญา
เพิ่นก็บอกผู้หลายผู้ใดมากะผู้ใดมากะถ่ายผู้ใดผู้ใดมากะขึ้นผูกแขนเลยแม่น้องแทนขึ้นผูกแล้วพี่น้อง
ถูญาก่อน
พอมามาเมื่อเช้านี้เขา อันน่ะ บ่นอนผู้ใดน่ะคือคักแท้กางเต็นท์นอน
บ่นอนไม่ใหญ่ช่องไม่ใหญ่เมื่อคืนนี่ ไม่ใหญ่ช่องไม่ใหญ่เมื่อคืนนี่
ผีมาแต่ไสลูก
ใหญ่แดม
แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะแม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะลาเลยเด้อบ๊ายบาย